สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ ขอวิธีการจัดการปัญหาสำหรับคนที่เศร้าแต่ยังไม่เป็นโรคค่ะ
โอเคครับ การจัดการปัญหาเนี่ยขอแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ1ก็คือการจัดการตนเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะต้องหาว่าตัวเองเนี่ยทำกิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็รีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีรูปแบบกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่การดูหนัง ฟังเพลง พูดคุยกับเพื่อน หรือว่าเล่นกีฬา แต่ถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีที่เหมาะสมกับตนเองณขณะนั้น ก็แนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยเข้าไปทำแบบคัดกรองสุขภาพจิตที่ WU Smile Smart Center นะ ซึ่งหลังจากทำแบบประเมินแล้วเนี่ย มันจะมีในส่วนของรูปแบบคำแนะนำอยู่ว่า รูปแบบไหนหรือว่ากิจกรรมอะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็เหมาะสมกับภาวะทางจิตของเราในตอนนั้นนะครับ แล้วก็2นั่นก็คือการจัดการต้นเหตุของปัญหา เมื่อเรารู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เราจะต้องหาก่อนว่า เอ๊ะ ต้นเหตุของปัญหาคืออะไร จากนั้นก็ทำการวางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาไปทีละสเต็ปนะครับ
แล้วถ้าเราจัดการกับต้นเหตุของปัญหาแล้วแต่ยังเศร้าอยู่เนี่ยจะทำยังไงดีคะ
ถ้าทำไปแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นหรือว่ายังเศร้าอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยไปพบกับพี่ๆนักจิตนะครับ หรือว่าจิตแพทย์นะครับผม ซึ่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ W Smile Smart Center แล้วก็ในส่วนคลินิกรักใจของศูนย์การแพทย์ที่จะคอยรองรับแล้วก็ต้อนรับน้องๆนะครับ
ในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ในฐานะเพื่อนเนี่ยเบื้องต้นเลยเราสามารถทำได้ตั้งแต่การสังเกตครับ สังเกตว่าเพื่อนเราเนี่ยมีอารมณ์หรือว่าพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหม แล้วก็ในส่วนที่2นั่นก็คือการรับฟังนะครับ การรับฟังเนี่ยเราจะต้องรับฟังแล้วไม่เอาปัญหาของเพื่อนเนี่ยมาทำให้เรารู้สึกว่าแย่ลงหรือว่าดิ่งลงนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้คำแนะนำหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนนะครับ จะต้องมีการระวังคำพูดนิดนึงว่าคำพูดของเราเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เพื่อนรู้สึกแย่ลงหรือว่ารู้สึกไม่ดีมากขึ้นนะครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะฝากถึงทุกคนว่าตัวกายแล้วก็ใจเองมันเป็นสิ่งที่สำคัญกันหมดเลยนะครับ ตัวสุขภาพจิตเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ไกลตัวเลย มันใกล้ตัวมากๆ มันเริ่มต้นตั้งแต่การสังเกตตนเอง สังเกตคนรอบข้าง สังเกตเพื่อนๆ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากเรามีสุขภาพจิตหรือว่าสุขภาพใจที่ดีแล้วเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพกายของเราดีขึ้นไปด้วย และแน่นอนเลยถ้าจิตดีกายดีก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นครับ
อืมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันนะครับ